แนะนำบท Al-Falaq บท Al-Falaq เป็นบทมักกิยะห์มี5องค์การ ในบทนี้ได้สอนมนุษย์ให้หันไปพึ่งและขอความคุ้มครองจากพระผู้ทรงกรุณาปราณี และขอความคุ้มครองด้วยพระเกียรติและอำนาจของพระองค์ ให้พ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งที่ถูกสร้างทั้งมวล และความชั่วร้ายของเวลากลางคืน เมื่อมันมืดลง เพราะจิตใจจะต้องเผชิญกับความเปล่าเปลี่ยวในเวลากลางคืน และเนื่องจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ตลอดจนพวกคนเสเพล จะกระจัดกระจายเพื่อหาเหยื่อของมัน และขอให้พ้นจากความชั่วร้ายของทุกผู้เสกเป่าและผู้อิจฉา ซึ่งบทนี้เป็นบทหนึ่งของสองบท ที่ใช้ในการขอความคุ้มครอง ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ใช้ให้ขอความคุ้มครองด้วยสองบทนี้
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل أعوذ برب الفلق.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าฉันขอความคุ้มครองต่อพระผู้อภิบาลแห่งยามรุ่งอรุณ
من شر ما خلق.
ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ทรงบันดาลให้มีขึ้น
ومن شر غاسق إذا وقب.
และความชั่วร้ายแห่งความมืดของเวลากลางคืนเมื่อมันปกคลุม
ومن شر النفاثات في العقد.
และจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้เสกเป่าในปมเงื่อน
ومن شر حاسد إذا حسد.
และจากความชั่วร้ายของความอิจฉาเมื่อเขาอิจฉา